เรื่องเล่าตำนานคำสาปเพื่อนบ้านท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยิน และเป็นเรื่องราวของคำสาปอันแสนลึกลับ ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศใกล้เคียงกับไทยถึง 3 ประเทศด้วยกันครับ และทำไมประเทศไทยจึงรอดพ้นจากคำสาปเหล่านี้ได้ เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่นิทานหรือตำนานครับ แต่เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องกรรม ศีลธรรม และผลแห่งการกระทำที่สะสมมานานช้านานครับ ก่อนเราจะเข้าสู่เรื่องราวหลัก เรามาทำความเข้าใจกับแนวคิดพื้นฐานกันก่อนนะครับ โชคชะตาและฟ้าลิขิต ในความเชื่อของคนโบราณ พวกเขาเชื่อว่า โชคชะตาและฟ้าลิขิต มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงความเจริญรุ่งเรือง หรือการล่มสลายของประเทศ บาปกรรมและกรรมเวร การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การทรยศหักหลัง การปล้นสะดมทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา และการขัดขวางการสร้างกุศล ถือเป็นบาปมหันต์ที่จะติดตามและส่งผลกระทบต่อประเทศชาติครับ ความอ่อนแอของผู้ปกปักรักษา เมื่อเทวดาปกปักรักษาประเทศอ่อนแอลง หรือพระสงฆ์และศาสนาไม่มีบารมีเพียงพอ ก็อาจเป็นสาเหตุให้ประเทศเกิดความวุ่นวายได้ครับ ตำนานคำสาปเมืองลาว ปู่ศรีโคตรบอง เรื่องราวแรกที่จะเล่าคือประเทศลาวครับ ที่เรียกกันว่าในสมัยโบราณที่ว่า เมืองพญาลาว หรือนครเวียงจันทร์ ในอดีตการประเทศลาวเคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่แล้วเหตุการณ์พญาช้างก็ได้เกิดขึ้นครับ ณ เวลานั้นมีพญาช้างจำนวนนับล้านตัว กรีธาทัพเข้ามาเหยียบย่ำยี่บ้านเมืองของเจ้าเมืองลาวทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก เจ้าเมืองจึงประกาศหาผู้มีวิชาอาคมมาปราบพญาช้าง โดยสัญญาว่าจะยกนางเขียวค่อมธิดาของตนให้เป็นภรรยาแก่ผู้ที่ทำความสำเร็จ แล้วก็มีปู่ศรีโคตรบองจากประเทศเขมรในสมัยโบราณ ได้ขันอาสาเข้าปราบพญาช้าง ด้วยบุญบารมีและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาใช้กระบองชี้หน้าพญาช้างทำให้พวกมันแตกตื่นล้มตาย และหนีเข้าป่าไปในพริบตาครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น แม้ปู่ศรีโคตรบองจะปราบพญาช้างได้สำเร็จทำให้เมืองสงบสุข แต่เจ้าเมืองลาวกลับไม่ทำตามสัญญาครับ เหตุผลก็คือ ปู่ศรีโคตรบองมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ไม่เหมาะสมกับธิดาที่สวยงาม การกระทำนี้ถือเป็นการคิดทรยศต่อผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ และผิดคำสัตย์วาจา ด้วยความโกรธแค้นครับท่านผู้ฟัง ผู้มีบารมีจึงสาปแช่งแผ่นดินลาวว่า กูไม่ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าจะเจริญก็ขอให้มีแต่คนคดโกง อย่าได้ผุดได้เกิด อย่าเป็นอิสระ แต่ถ้าเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้เพียงนิดเดียว และตั้งแต่นั้นมาครับท่านผู้ฟัง แผ่นดินลาวก็ถูกอาถรรพ์ไม่สามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ พอจะเจริญรุ่งเรืองก็ต้องเป็นเมืองขึ้น หรือต้องทำสงครามฆ่าฟันกัน ทรัพยากรมีมากมาย แต่คนในประเทศกลับไม่ได้ประโยชน์ แม้แต่ผู้มีบุญบารมีก็ไม่จุติลงมาเกิด หรือหากเกิดมาแล้วก็ไม่แสดงตัวครับ ตำนานกรรมเวรของพม่า หงสาวดี เรามาฟังดินแดนที่2เลยครับ เรื่องราวต่อมาครับ เป็นประเทศพม่าหรือหงสาวดีในสมัยโบราณ ในอดีตการหรืออดีตถัดจากนั้น ประเทศพม่าเคยรุ่งเรืองมาก มีความสุข มีเจดีย์ที่กว้างใหญ่ไพศาล สวยงาม เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมของผู้มีบุญบารมีครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เกิดขึ้นครับ นั่นคือการทำลายกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพระพุทธศาสนาที่ถือเป็นบาปมหันต์ครับ พม่าได้ทำลายพระสงฆ์วัดวาอารามต่างๆ ให้พินาศ มีการเล่ากันว่า เมื่อพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ ก็เอาไฟไปหลอมพระทองคำเพื่อเอาทองกลับบ้านไปเฉลิมฉลอง บุเรงนงเอง แม้นักประพันธ์บางคนจะยกย่องว่าเป็นผู้ชนะ10ทิศ แต่เขาได้ทำบาปกรรม โดยการเหยียบย่ำสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทำลายพระพุทธศาสนา การกระทำเหล่านี้เกิดจากความอยากเป็นใหญ่ อยากเป็นเจ้าชีวิตคน แล้วครับท่านผู้ฟัง กรรมเวรก็ตามสนอง แผ่นดินพม่าในสมัยปัจจุบันนี้ไม่สามารถมีความสุขได้ ต้องตกอยู่ในภาวะสงครามและความขัดแย้งไม่รู้จบครับ ภัยพิบัติธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เกิดขึ้นในเมือง ทำลายบ้านเรือน และฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากครับ ซึ่งถูกมองว่าเป็นกรรมที่มาจากการกระทำบาป แต่ปู่ย่าตายาย ทรัพย์สินที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม แพงๆ ก็พังทลายลงก่อนจะได้รับใช้ประโยชน์ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ อย่าเล่นกับศาสนา อย่าเล่นกับเงิน กับสมบัติของพระพุทธศาสนา เพราะจะนำมาซึ่งความพินาศครับ ตำนานการล่มสลายของราชวงศ์วรมัน กัมพูชา และเรื่องราวสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวของราชวงศ์วรมันที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นี้จึงได้ล่มสลายแค่วรมันที่ 7 8 9 และไม่สามารถสืบทอดราชวงศ์ต่อไปได้ ชัยวรมันที่ 7 เป็นผู้สร้างความยิ่งใหญ่และความสวยงามให้กับเมืองอินทรปฐนคร ชัยวรมันที่ 8 เป็นหลานในราชวงศ์ที่ถูกนำมาเลี้ยง และหวังจะยึดปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตามเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษผู้มีบุญ แต่แล้วความยิ่งใหญ่ของชัยวรมันที่ 7 ถูกชัยวรมันที่ 8 ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจภายในหลัง ริดรอนและทำลายลงด้วยความไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การกระทำนี้ส่งผลให้เมืองอินทรปฐนคร และราชวงศ์ชัยวรมันต้องล่มสลายในที่สุดครับ การหักล้างทำลายกันและไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณอย่างยิ่งนั้น เป็นโทษมหันต์ที่นำมาซึ่งความล่มสลายครับ